LUNA CLASSIC จะลดการ stake และมีการเพิ่มค่าธรรมเนียมในการเผา เพื่อเร่งนะครับตามแผนใน Q3 ที่ใกล้จะมาถึงแล้วมีเวลาอีกแค่ 2 เดือน ฉะนั้น 1 ใน 2 เดือนนี้จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าจะได้เห็นการเคลื่อนไหวโมเมนตัมของราคา LUNA CLASSIC ครั้งใหญ่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
Coin Moon.
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับ LUNA CLASSIC ด้วยกัน เนื่องจาก LUNA CLASSIC นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงของ การเร่งนะครับ เพื่อจะทำให้เกิดสูญญากาศของราคา นะครับ ผมเชื่อว่าปีนี้ LUNA CLASSIC อาจจะไม่ได้ไปได้ไกล แต่โฟกัสนะครับของ ทางทีมของ Terra เนี่ย น่าจะไปกลุ่มของ Stablecoin มากกว่าความเป็นมีมเนาะ เพราะว่า ตอนนี้เราได้ข่าวแล้วนะครับ ทาง วาฬของสหรัฐเนี่ยจะเข้ามาเล่นในกลุ่มของเหรียญพวก DeFi และ Stablecoin หรือเว็บ 3.0 นะครับ ซึ่งรวม LUNA CLASSIC เนี่ยรวมอยู่ในนั้น แต่ว่าความเทอะทะของมัน LUNA CLASSIC มันเป็น อุปทานมันเป็นมีมนะครับ ฉะนั้น เขาต้องเร่งเผา นะครับ เพื่อจะทำให้ราคาเนี่ยไป เขาเลยมีการนำเสนอข้อ ประมาณข้อ 2 ข้อนะครับ ในการกำกับดูแลและเพิ่มค่าธรรมเนียม เป็น 2 เท่า นะครับ และลดระยะเวลาในการ Staking 14 วันเท่านั้น เพื่อจะทำให้ เหรียญนะมันไม่อุ้ยอ้ายนะครับ เอาออกมาแล้วทำการเทรด นะครับ ข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยได้รับการสนับสนุนเบื้องต้นจากสมาชิกของ TERRA CLASSIC เนื่องจาก แผนของเขานะครับในเดือนกันยายนเนี่ย ก็คือ USTC 1 ดอล นะครับ แล้วก็พร้อมจะ REPEG จริงๆอ่ะมันเขียนว่า LUNA CLASSIC 1 ดอลแต่ผมอ่ะอยากจะย้ำว่า USTC 1 ดอลมากกว่า LUNA CLASSIC ไม่น่าจะไปถึงนะครับ เพราะว่าปีนี้ผมเห็น Cash Flow เนี่ย ของเหรียญกลุ่มพวก เหรียญในตลาดคริปโตยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่กล้าสรุปอย่างนั้นนะครับ ไม่เหมือนแบบปีที่แล้วที่ LUNA CLASSIC เนี่ยฟื้นขึ้นมาจากความตายและมันยังไม่มีเหรียญไหนที่วิ่งแรง เราก็เลยลุ้นนะครับว่า LUNA CLASSIC เนี่ยอาจจะผ่าเหล่าผ่ากอได้ แต่เอาละปีนี้นะครับ เราเห็นการโจมตีของข่าวนะครับ พยายามที่จะ แย่งชิงความเป็นที่หนึ่งของ Stablecoin กับเว็บ 3.0 ในสหรัฐอเมริกาที่เป็นแหล่งเงินทุนใหญ่ที่สุด นะครับ อีกหน่อยก็จะมีจีนกับรัสเซียเข้ามาแบ่งตรงนี้ด้วย ดังนั้นตอนนี้นะครับทาง Terra หรือ Luna Classic เนี่ย เขามีความพยายามที่จะฟื้น นะครับ การ REPEG เกิดขึ้น เขาก็มีข้อเสนอด้าน ธรรมาธิบาลนะครับ หรือแบบ Decentralized เนี่ย2ฉบับ ก็มี คนหนึ่งนะครับ ชื่อ Jesus is Lord นะครับ เป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้องหรือ Validator นะครับหนึ่งในสมาชิกก็ได้รับความนิยมเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมก็เสนอ Luna Classic 2 ข้อนะครับ เขาพร้อมที่จะลงคะแนนให้กับทาง Station เป็นที่เรียบร้อย ข้อเสนอแรกเขาเรียกว่า Proposal 11639 ลดระยะเวลานะครับ หรือยกเลิกการเดิมพัน เป็น 14 วัน ก็เหลือแค่ 14 วันเท่านั้นจะเป็นเดือน 3 เดือนอะไรอย่างนี้ตามข้อกำหนดของ DeFi ของ Terra นั่นเอง นะครับ แล้วก็ นะครับ ในนี้เขาบอกรายละเอียดนะครับว่าในตัว DeFi ของเขาเนี่ยเขากำหนด 21 วันมาเป็น 14 วันนะครับ ก็คือ ให้มัน แบ่งครึ่งเดือนพอดีนะครับ เพื่อจะทำให้เหรียญเนี่ยมันไม่อุ้ยอ้ายเนาะมีคนเก็บเข้ามานะครับ เพื่อจะผลักเหรียญออกมาแล้วเกิดการเทรด ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวของ Luna Classic ถ้ามาผลักดันวิธีนี้มันจะขยับไปได้เท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่ามันจะมีช่องไฟในการเทรดขึ้น นะครับ แต่ว่า ผมว่าเขาน่าจะลุ้น USTC มากกว่า นะครับ Luna Classic ก็เดิมพันนะครับ แล้วก็ตุ้นให้ผู้ใช้จำนวนมากในการเดิมพันช่วยลดอุปทานหมุนเวียนด้วย นะครับ เพื่อจะทำการเผาไอ้ที่มันค้างอยู่ในสต็อกนะครับ1ล้านล้าน นะครับ ก็ต้องเอาออกมาเป็นสัดส่วนบ้างนะครับ เพื่อจะทำให้เกิดการเผาการเทรดการซื้อขาย นะครับ ฉะนั้น Jesus is Lord เนี่ยเขาเชื่อว่าระยะเวลามอบหมายเนี่ย14 วันนะครับ เพียงพอสำหรับความเสถียรภาพของเครือข่ายและป้องกันความผันผวน นะครับ นอกจากยังหลีกเลี่ยงความซับซ้อนและบทลงโทษเกี่ยวกับข้อเสนอการยกเลิก การมอบหมายอย่างรวดเร็วของ Terra Classic โครงการ Cosmos Osmosis นะครับ ก็มีระยะเวลาการยกเลิกมอบประมาณ 14 วัน ก็ศัพท์ง่ายๆก็คือยกเลิกการ stake นั่นแหละนะครับ ให้เหลือแค่ 14 วัน ข้อเสนอ 11370 เพิ่มค่าธรรมเนียม นะครับ อันนี้เป็นค่า Gas เนี่ย 2 เท่า มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเพิ่มค่า Gas เนี่ยในปัจจุบันทั้งหมดในเครือข่าย 2 เท่า มันจะเพิ่มเงินทุนของชุมชนและ และไอรางวัลเดิมพันนะครับเนื่องจากค่าธรรมเนียม ไอค่า Gas เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 50-50 ระหว่างทั้งสองนะครับมีการปรับ ค่า Gas เนี่ย ครั้งล่าสุดนะครับเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว นะครับแล้วก็เขาเนี่ยจะ เพิ่มค่า Gas นะครับต่างๆเนี่ยเพื่อจะทำให้ ไอตัวของที่เป็นค่าธรรมเนียมพิเศษอันนี้ ไม่น่าจะเรียกค่า Gas นะค่าธรรมเนียมพิเศษไปใช้ในเรื่องของ รางวัลการเดิมพันของชุมชน นะครับให้ชุมชนเนี่ยกระตุ้นน่าจะเป็นเรื่องของการ stake นะครับแล้วก็การเผา นะครับเนาะเขาก็เอาเงินตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ ส่วนค่า Gas เนี่ยก็น่าจะไม่ใช่เป็นศัพท์ทางเทคนิคนะครับที่ เหมือนกับ ตัวของ ETH นะครับพอเวลาคุณ stake หรือคุณทำการ swap เหรียญน่ะมันก็จะมีค่า Gas ออกมาครับสำหรับท่านใดนะครับที่ อยากจะ stake Luna เราได้ดอกเยอะๆตอนนี้นะครับณตอนนี้นะ ถ้ากระดานไหนนะครับมี ดอกได้เยอะเนี่ยผมก็แนะนำกระดาน Bitget นะครับสำหรับ Luna Classic ก็ไปฝากกันได้นะครับสมัครใต้ลิงก์นี้ นะครับใต้คลิปนี้ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ นะครับในช่อง description ก็ลองหาดูนะครับสมัครแล้ว เดี๋ยว เราก็จะมีกลุ่มแหละลองเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ Mission New Moon VIP นะครับเพื่อจะทำการ stake ของ Luna ใครสนใจนะครับในการถือหรือโฮระยะยาวผมก็แนะนำนะครับ อ่ะเรามาต่อตรงนี้เขาบอกว่าให้เหตุผลค่าธรรมเนียมค่า Gas เนี่ยบนเครือข่ายปัจจุบันนั้นถูกมากนะครับเกือบ8 Luna Classic ที่จะส่ง นะครับด้วยราคาประมาณ 0.0 ประมาณ 3 ตัว 6,700 นะครับและ 67 Luna Classic เพื่อถอนเป็นรางวัลเงิน เป็นรางวัลเพื่อจะใช้เป็นเงินเดิมพันนะครับประมาณ 0.0056 ดอลลาร์ฉะนั้นการปรับปรุงก็จะทำให้ค่าธรรมเนียม ค่าก๊าซเนี่ยอยู่ในช่วง 0.13 เซนต์นะครับถึง 1.1 เซนต์ต่อธุรกรรม ตามราคาของ Luna Classic ปัจจุบัน นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันการลดลงอย่างต่อเนื่องของ APY นะครับและในขณะนี้ข้อเสนอทั้งสองเนี่ยได้รับการสนับสนุนเบื้องต้นในการลงคะแนนสมาชิกนะครับก็ปฏิเสธความจำเป็นในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ระหว่างการอภิปราย ในบทความใน Twitter ด้วยกันนะครับในกระทู้ที่เขามีการตอบแล้วกันนะครับฉะนั้นตอนนี้นะครับแนวต้านของ Luna Classic ก็อยู่ที่ 9,000 ที่ 0.04 ตัว นะครับฉะนั้นต้องทะลุให้ได้นะครับตอนนี้อยู่แค่ประมาณ 8,410 นะครับไปถึง 8,900 นะครับประมาณนั้นที่ 04 ตัวนะครับเราไปดูอีกข่าวด้วยกัน อีกข่าวเป็นการรายงานจาก Coinbase นะครับว่า Luna Classic เนี่ยกลุ่มชุมชนของ Terra Classic Quant นะครับได้ร่วมมือกับ Binance USTC Talk นะครับตัวนี้ เขาก็จะเป็นการรายงานจาก Coinbase นะครับ ก็ทำให้เห็นว่ากระดานต่างๆตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น KuCoin กับ Binance เขาเริ่มจะทำการ stake USTC นะครับซึ่ง Coinbase ไม่น่าจะเอามาหรอก นะครับเดี๋ยวมีเรื่องกับทางอเมริกาต้องเคลียร์ UST ให้ได้ก่อนนะที่เป็นคดีความนะครับเขาก็บอกประมาณนี้แหละนะครับว่าตอนนี้เขากำลังรื้อฟื้นตัวของ Luna Classic นะครับ จากนั้นก็มีสมาชิกคนหนึ่งชื่อ Red Line Drifter นะครับสมาชิกทีมตัวแทนของ USTC นะครับเกี่ยวกับการสื่อสารโดยตรงกับ Binance แล้วก็ถูกลบไปแล้วนะครับอัลกอริทึมโครงสร้างพื้นฐานและความแตกต่างก็ยังคงเป็น2ประเด็นหลักนะครับเกี่ยวกับข้อตกลงการตัวเป็นตัวแทนของ USTC ก็เหตุผลในการลบทวิตเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับผมคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องที่มีการพูดไม่ชัดเจนหรือว่าน่าจะเป็นการเซอร์ไพรส์มากกว่า นะครับเพราะว่า เขากลัวว่าถ้าเกิดข่าวนี้มีการ confirm จริงๆเนี่ย ทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยน่าจะไม่พอใจเนาะเพราะว่าการแข่งขัน stablecoin เนี่ยมันสูง นะครับฉะนั้นตอนนี้นะครับชุมชนก็ลงข้อมติเสนอหลักนะครับในการเปลี่ยนแปลงห่วงโซ่นะครับและก็ยอดดุลของ pool นะครับชุมชนที่ลดต่ำกว่า 448 ล้าน Luna Classic จาก 2.8 พันล้าน Luna Classic ก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆเงินทุนกลุ่มชุมชนก็มีการเพิ่มขึ้นกว่าประมาณ 602 ล้านโดย Validator ที่ชื่อว่า Jesus is Lord นะครับก็ฝากเงินเนี่ยประมาณ 2.65 ล้าน Luna Classic หลังจากที่กลุ่มพัฒนา L1TF เนี่ยหรือ Take Force L1 อะไรพวกนี้นะครับของคุณเอ็ดเวิร์ดคิมเนี่ยก็ปฏิเสธรับเงินทุนและแนะนำให้เพิ่มลงในกลุ่มชุมชนแทนไปเลยนะครับก็ให้ชุมชนไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดไปให้ทีมพัฒนาเดี๋ยวก็จะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นตอนนี้นะครับ เขาก็มี รายชื่อของ Coinbase นะครับโทเค็นของ Luna Classic ก็ ไม่รู้ว่าจะมีการ list หรือเปล่าแต่ผมว่ายังนะครับเพราะว่ายังเป็นคดีความอยู่แต่ Coinbase เนี่ยจะประกาศ list XRP ทีหลังจาก Ripple ชนะ คดีนะครับก็ต่อเสร็จนั่นเองนะครับวันพฤหัสบดี นะครับก่อนเปลี่ยนแปลงเนี่ย ก็ตามด้วยทำให้ XRP พุ่ง 87% ใน 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ต้องดูด้วยกันแหละว่าทิศทางของ Luna Classic จะเป็นยังไงนะครับต้องดูคดีความของ UST ผมว่าน่าจะเคลียร์แล้วล่ะนะครับเมื่อ XRP มีการ ชนะคดีต่อมา UST น่าจะมีการชนะคดีที่ตามมานะครับเนื่องจากว่า ทางวาฬเนี่ย นะครับ ทางคดีความหรือข้อระเบียบต่างๆ ที่คุณแกรี่ทำอะไรมันไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็น่าจะชนะอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เราไม่รู้ว่าระยะเวลาเท่าไหร่เท่านั้นเองอ่ะละคราวนี้ข้อมูลโดยทั่วไป มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือหลายกลุ่มหลายกลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เราจะมีกลุ่ม Mission New Moon VP แล้วก็กลุ่ม Luna Classic เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพรุ่งนี้นะครับเหรียญ BGB นะครับ ก็ทำการ staking เหรียญ BGB คือเหรียญกระดานของ Bitazza นะ ซึ่งผมเชื่อว่าการเติบโตเนี่ย เขาจะเติบโตได้เรื่อยๆเลยนะครับ ในช่วง จะเข้าสู่ตลาดกระทิงเนี่ย เป็นช่วงที่น่าสนใจในการทำการ stake เนาะ เพราะเขาคิดการ stake นะครับ อย่างน้อยคุณได้ดอกเบี้ยประมาณ 2% นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีการกำหนดว่า คุณจะ stake จำนวนของ BGB เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องของ withdraw อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะมีเลเวลในการให้คุณ นะครับ ว่าจะมีการเพิ่มอัตราส่วนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเหรียญ BGB เนี่ย ผมว่าไม่พลาดเลยนะ ผมว่าผมน่าจะใส่สัก100 BGB เข้าไปนะครับ หรือประมาณสักแสน BGB นะครับ ในการฝากนะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ น่าสนใจนะในการเติบโตนะครับ แล้วผมก็ทำการ stake เอาไว้นานๆแน่นอนนะครับ เพราะผมเห็นการเติบโตของตลาดกระทิงในอนาคต